ตอนนี้ก็เลิกเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปหาเพื่อนกันก่อนเนาะ ทุกคนเลิกเรียนแล้วเราไปไหนกันต่อปะ
มีที่ไหนแนะนำปะ
ไปตลาดนัดนินจากันไหม
好的那我们走吧โอเคงั้นพวกเราไปกันเลย
大家好，现在我们在นินจา夜市สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ตลาดนินจานะคะ ตลาดนี้นะคะจะอยู่ที่ชุนอูหรี่จังหวัดชลบุรีนั่นเองค่ะว่าแต่ว่าตลาดเนี้ยเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงแล้วก็เปิดวันไหนบ้าง
ค่ะสำหรับตลาดนัดนินจานะคะ ก็จะเปิดทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์นะคะ ช่วงเวลาประมาณ 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มครึ่งค่ะ ก็ไปดูกันเลยนะคะว่าข้างในจะมีอะไรกันบ้าง ไปกันเลย
โอเคค่ะโซนแรกที่เราจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ ก็จะเป็นโซนคลองถมโซนตลาดมือสองนะคะเหมาะสำหรับสายนักสะสมหรือว่าใครที่ชอบของเก่าหรือว่าชอบสไตล์การเดินโล่งๆแบบนี้นะคะเหมาะมากเลย 这个是什么อันนี้คืออะไรอ่ะ
เนี่ยเหรอ รองเท้ากีฬามือสองไงว่าจะหาดูเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะมีไซส์ของพี่หรือเปล่าดิ
อ่า ไม่มีหรอกเพราะพี่มันคนไม่มีคู่ไง
โอ้ พอเลิกคุยแล้ว
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โซนขายเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าของผู้หญิงหรือไม่ก็ของผู้ชายนะคะกระเป๋ารองเท้ามีหมดเลยสายแฟชั่นน่าจะชอบกัน 你在干嘛ทำอะไรอะ
ดูเสื้อผ้า สวยๆทั้งนั้นเลย
เสื้อผ้าภาษาจีนพูดยังไงนะ
衣服เสื้อผ้า
อะไรเนี่ยดูตั้งนานแล้วจะซื้อมาเนี่ย
我没有钱ฉันไม่มีเงินอ่ะ
ก็มากู้ฉันสิจะจ่ายร้อยละ20
เอามาเลย 你要买吗จะซื้อไหม แล้วก็ดูกันว่า เพื่อนเราจะเอาอะไรนะคะ
อันนี้น้ำหอมนะคะภาษาจีนเรียกว่าเซียนสือเซียนสือแปลว่าน้ำหอม
ตอนนี้เราก็กำลังรอเพื่อนซื้อน้ำหอมอยู่นะคะ คำว่าเพื่อนนะคะ เราก็ต้องพูดว่าเพิงโหยวนะคะเพิงโหยวใช่
อ่านปากดีนะครับ
เพิงโหยว
โอเคเขินอยู่
เพิงโหยว
หมาน่ารักมากเลย เราชอบหมามากเลยนะ我很喜欢狗的ฉันชอบหมามากเลย你喜欢狗吗เธอชอบหมาไหมอ่ะชอบหมา
หิวแล้วว่า เดี๋ยวเดินไปหาอะไรกินที่โซนอาหารปะ โอเค
หิวแล้วเหมือนกันไปกันเถอะ
ไปกันไหม
ไปเลยปะ
อันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมา โซนอาหารนะครับ หลังจากที่บ่นหิวๆกันมานาน เห็นไหม ให้ดูบรรยากาศนะครับ ตรงนี้จะเป็นร้านอาหารให้เราสั่งแล้วก็ไปนั่งกินแถวๆแถบตรงกลางนะครับ มีทั้งเครื่องดื่ม
พี่นิว
你想吃什么？
คุณอยากกินอะไรเหรอ
我想吃冰淇淋 ที่ว่าอยากกินไอติมอ่ะ
อุ๊ย
ว่าจะพาไปกินไอติมกัน
ไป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 
ไปดิ เฮ้ยถึงแล้ว นี่ไง เจอแล้วได้เจอ
เย้
ไอติม
ไปกินไอติมแล้ว
สนยา
Cheers
อันนี้ก็คือของที่พวกผมและเพื่อนๆพามาเดินที่ตลาดนินจาชลบุรีนะครับ
ค่ะสำหรับ คำเรียกร้องจากแฟนคลับทั้ง 3 ล้านคนของพวกเรานะคะ ที่เรียกร้องให้พวกเรามาที่ตลาดนินจาวันนี้พวกเราก็มากันแล้วนะคะ อย่าลืมตามพวกเรามาที่ตลาดนินจากันด้วยนะ
后会有期。
แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ บ๊ายบาย
เหนื่อยอะ
เบื้องหลังอันพอแล้ว